ชิคชิคชิค
สวัสดีค่ะ และสายลมวอยยืนคอยอา ตั้งแต่เช้าจนสาย คืน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นไง เมื่ออะไร ใจท้อท้อย่อมือขึ้นเช็ดน้ำตา นะ แฟนแฟนโอ้ โห โอ้ คนงามเอ่ย น้ำเปล่าผู้เบาลำปาวน้องเมียงลำเปล่า เมืองน้ำดำไอายทำให้ช้ำดวงแม่ไอายนั้นไปแค่แค่สาวไม่อื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวมาเรียนรวงไอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปล่าไอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำมา ปา แน่พี่จ้าสาวลำเปล่าจับเพื่อให้นาทีแค่ไม่ส่งกันลองหัวมาฟังความไอเบาเลยเศร้าบ่เจอเบิดเธอเลยอยู่กันคนเดียวสายตาเลี้ยวหาใจบ่มาหาน้องขัดคอลังขัดของแนวใด ขัดคอลังขัดของแนวใดหรือของใจไอบ่เฉลยนุ่นเหนือพี่ป้องเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสอนแนนหักเดียวนั้นก็คือไอายนั่งจนปลายขั้วเราคอยควงแต่เช้ายันบ่ายเสียสูหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี บนน้ำกันเด้อค่ แม่พี่จ้าเหลือเห็นที่หวังดีหวังห่วมมาฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหากเริ่มต้นความเก่าความหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีหวังเว้นทางเหลียวเส้นละบันได้จนเก่าทุกคำแรงหัวเสาโอ้ยโทเขามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งได้ลิ้นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย ขัดคนละขัดคนเดียวได้ คนละขัดคนเดียวได้หรือพร้อมใจไอ้บ่เฉลยขึ้นเหนือหรือว่าเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาคอนแลนหักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอของคุณแต่เช้ายันบ่ายเปลี่ยนสรุปหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเหลือให้ที่ระวังดีบางห่วงเหลือให้ที่วังดีบางหวนมาฟังความไอ้เบาเลยเศร้าบ่สนหากเริ่มต้นความเก่าความหลังอายก็ยังโทรหาบ่มีหวังเป็นทางเหลียวเส้นละบันได้จนเก่าทุกคำแรงหัวเศร้าโอ้ยโทเข้ามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งได้ลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณน้ำมันน้ำใจด้วยนะคะ
ชิงชิงเสีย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 งมอนิเตอร์ยังไม่ได้ พี่มอสเสียงมอนิเตอร์เบามากเลยนักร้องตายเลย ชึกชึกชึกหนึ่งสอง
อีกจักผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะฮักลาที่ผาแต้ม
ชึกชึก
เสียงต้องเป็นจ้าน้องยืนยันน้ำตาหลดลง รักที่ให้ก็เหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนเอ็กท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลองเปิดใจย่านบ่เหลือแววเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา กัน อาทิตย์ขึ้นของไทยในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาว โขงเจียมมือนี้คนรักลา มีคำพาแค่ฟ้าลอย ที่ไม่จอยบ่สมรอของข้าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไม่ว่าสิหากับภาพเพียงสีบ่ลงรอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเลิก ยืนคอยอายวิวเห็นผาแสงขึ้นงามเด่นเห็นแนวปวดเราหักเจ้าดังใจ นัดเอาไว้มีไม่ควงแขน เอิ้นว่าแฟนหวานกันเรื่องราคนมาถาน้ำตาย้อยดังพิษบังหักอกบ่สมน้องหากแพ้ ตาวันแดงผู้รักวันใหม่ผ้าแดงสดใส บอกไงงามตา มีคนยืนเดียวได้ เมื่อนี้หักใจถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผ้า เห็นไหมมักหนาง่ายแท้โนใจชาย หมดความหมายคือหมอกถึกแสง ความหักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไป คนคือโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจแตก ลมหนาวตำหัวใจแตกฉันความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ลมคู่มันปวดเจ้าเจ้าหนาวอ่อนจึงใส่กันคนกอดกันแล้วให้โลกมันหูเจ็บแค่คู่เจ้าที่หวานฉ่ำอายใจดำฉันทำลงได้ ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ
ขอบคุณครับนะครับมีเวลาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณครับอยากให้ลองหลายๆแต่ด้วยเวลาที่จำกัดเอ่ออย่างที่เอ่อบอสโจบอกนะครับ เวทีเครื่องเสียงบ่มีปัญหาแต่ที่ปัญหาก็คือรถนะครับรถมีปัญหาเรื่องเบรกแตก